สวัสดีค่ะ วันนี้มาวางแผนแชร์ไอเดียเทรดประจำวันที่ สี่ เดือน สิบ วันนี้ สิบเอ็ดโมงยี่สิบเจ็ด เนาะ เมื่อคืนก็ มาตามแผนเย็นเนาะ ช่วงประมาณ เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ทำแผนเย็นไว้ เอ่อ ช่วงประมาณตอนห้าโมงมั้งค่ะ ที่ส่งแผนไป เดี๋ยวหาแผนก่อนจำไม่ได้ ลบบ้าง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหาแผนให้สักครู่นะคะ แผนเนี้ยค่ะ พอดีน้องทำเขียนอธิบายตัวเอง แต่ว่าจำในคลิปได้ว่า เราจะบายกันแถวประมาณ ยี่สิบเอ็ด จุดเจ็ดสองหก กับ หนึ่งแปดหนึ่งแปดจุดห้าสอง อันเนี้ยค่ะ พอดีมันหดกราฟ มันหดกราฟ มันก็เลยนั่น แล้วก็เรา เอส แอล ที่โล ปรากฏเขาก็ลงมาใช่ไหมคะ ช่วงหัวค่ำให้เรามาเอาของเนี่ย แล้วเขาก็ไป ยังไม่ ยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่กลับ ปรากฏอยู่ๆ เขาก็พรวดลงมาตรงจุดที่เราจะเอาเลยอะค่ะ ที่เราจะเอานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน กราฟจริงเลยแล้วกันว่า เขาลงมาช่วงตอนไหน ปึ๊บ ก็เมื่อคืนนี้ค่ะ แผนแผนคือเราจะ เราจะหาบายกันแถวประมาณ ยี่สิบเอ็ด กับ สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ เอส แอล ตรงนี้เนาะ แล้วปรากฏเขาก็ปึ้งขึ้นไป แล้วเขาก็ย่อลงมา ตอนแรกตอนไปก็คิดว่าเออคงไปแล้ว เดี๋ยวคงไปรอเซลล์ข้างล่าง ปรากฏเขาลงมาให้ช่วงประมาณ สองถึงสาม ทุ่มอะค่ะ ใครได้ได้หน้าบายก็ดีใจด้วย แล้วก็ใครได้หน้าเซลล์ก็ดีใจด้วยนะคะ ส่วนตัววันนี้มองมองว่า rebound ก่อนนะคะพี่ แล้วก็คงจะลงต่อแหละ เพราะว่าเขาลงมาหลายวันแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ตัว day เนี่ยเขาเริ่มแบบ หดสั้นลงแล้วนะคะ แท่ง หดสั้นลงแล้วก็ถ้าหลุดตรงเนี้ยก็คือต้องถอยแล้วค่ะ อาจจะแบบ ลงได้ลึกและหลุดมีโอกาสหลุดพันพันแปดร้อยสี่พันแปดแถวประมาณพันเจ็ดเก้าสิบกว่าเงี้ย แล้วก็เด้ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอดู ก่อนค่ะ แล้ววันนี้มันมีข่าวเนาะ เดี๋ยวเราดูข่าวกันหน่อย ข่าววันนี้คือจีนปิดเหมือนเดิม มันก็เลยไอ้นี่หน่อย เอ่อ ก็มียูโรอะค่ะ มีคุณลากะ มีอะไรมาพูดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าหลักๆอะมันมีทุ่มครึ่งอะ การจ้างงาน การเกษตร แล้วก็ พี เอ็ม ไอ เนาะ ที่ว่ามันน่าจะวิ่งแรงเนาะ แล้วก็ สามทุ่มก็ พี เอ็ม ไอ สามทุ่มครึ่งคลังน้ำมันดิบ เหมือนเดิมค่ะพี่ ถ้าเกิดว่าช่วงตรงเนี้ย เขาทิ้งลงก่อนอะ ช่วงประมาณคลังน้ำมันดิบอะ เขาจะเอาขึ้นมา แต่ถ้าเกิดช่วงตรงเนี้ย เขาขึ้นไปก่อน ช่วงคลังน้ำมันดิบเขาก็จะเอาลง เขาก็จะเล่นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยคิดว่าวันนี้ก็น่าจะมีการสวิงพอควรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันต่อ กราฟตอนนี้คือ Time frame ใหญ่ยังไม่เห็นการกลับตัวเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตีตีเส้น trend line ชุดนี้ค่ะ เพื่อหา target เนี่ย คือมันมันก็ลงใกล้ถึงตรงนี้แล้ว คือถ้าเกิดหลุดประมาณ พันแปดร้อย อ่ะ ก็คงต้อง cut แล้วก็กลับหน้าเล่นเขาก็จะทำอย่างนี้ค่ะพี่ ปื๊ดลงไปแล้วก็ pull back ผ่านไม่ผ่าน จนกว่าเขาจะเบรกโครงสร้างขึ้นไปใหม่ได้ อันนี้คือกรณีภาพใหญ่เนาะ แต่ว่า time frame day อะ oscillator อะไรเขาก็ลงหมดแล้ว แต่ว่า time frame ใหญ่เดี๋ยวค่อยดูเป็นไล่ week อ่า time frame เอช โฟร์ เนี่ย เขาก็พยายามกลับนะคะ แต่กลับไม่ขึ้นแบบแท่งมันยังไม่ไม่ถามว่ามันมีสัญญาณสัญญาณ buy ไหมก็มีค่ะ เพราะเขียวเนี่ยมันเบรก เพราะฉะนั้นตราบใดถ้ายังไม่หลุด low ตรงนี้ก็ยังมีโอกาสขึ้นอยู่ แต่ถามว่าจะขึ้นยังไงก็ต้องเบรกไอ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 เส้นตรงนี้ขึ้นไปก่อนค่ะ แล้วถ้าเราใช้เส้นตัว สี่พัน ของพี่บอยอะค่ะ อี เอ็ม เอ พี่บอยที่รู้จักกันเขาให้มาใช้ดีมาก มันต้องยืนเส้น สี่พัน เพื่อจะขึ้นไป target ข้างบนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่คืน เพราะว่ายังไม่ยืน แล้วส่วนตัวนะมอง target ที่ว่า เอช โฟร์ จะ rebound ได้อะคิดว่ามองแถว หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ กับไส้ตรงนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด แต่มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่าเขาลงหลายวันติดต่อกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเราวัดในชุดหัวขาลงชุดใหญ่ เราเอาชุดใหญ่ เอช โฟร์ ชุดเนี้ยเขาก็เล่นใกล้ เขาก็เล่นลงมาลึกพอสมควรแล้วค่ะ แม็กเขาลงมาแถว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วย ตราบใดถ้าเขายังยืนตรงนี้ได้อยู่ใช่ไหมคะ ยืน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ แล้วเขาเขายืนได้ใช่ไหมคะ เขาก็จะกลับขึ้นไปที่ หนึ่งแปดสี่สอง อันนี้ เอช โฟร์ นะคะ แล้วก็แถวเต็มที่ก็ไม่น่าจะเกินชุดตรงนี้หรอกค่ะ แต่ส่วนตัวมองค่าชนชุดนี้ก็น่าจะย่อลงมาแล้วค่ะ แล้วก็ทำขาเพื่อไม่ให้หลุดโล เพื่อว่าจะดีดกลับขึ้นไป อันนี้เคสที่หนึ่ง แต่ถ้าเป็นเคสที่สองล่ะ ขึ้นไปไม่ผ่าน หนึ่งแปดสี่สอง ไหลลงมาเนี่ย มีโอกาสลงถึงตรงนี้ได้เลย แล้วก็ค่อยว่ากลับกันอีกทีหนึ่ง แต่ส่วนตัวคงจะลงตรงนี้เลยไหม คิดว่าน่าจะมีอะไรมากองเพื่อช่วยรับอยู่นะคะ เอ่อ มันน่าจะมีกอง volume ชุดนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองดูชุดนี้เนาะ ชุดนี้นะว่าจะมีอะไรมารับได้ไหมปึ๊บ โอเค ก็จะมีรับอยู่แถว หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก ก็ตรงกับไฟโบพอดี แต่ถามว่าวันนี้มองยังไง วันนี้มองยังไงก็เล่นต้องฟอร์มกรอบ เอช วัน ก่อน มันไม่มีแรง จะไปไหนมาไหน แต่ เอช วัน น่ะฟอร์มแล้ว เอช วัน น่ะเกิดสัญญาณซื้อแล้วนะคะพี่ ก็คือว่าเนี่ย แท่งเขียวใหญ่นี้ใช่ไหมคะ แล้วเขาปิดไม่หลุด แล้วเขาปิด ปิดแท่งเนี้ยขึ้นมาแล้ว แล้วแท่งนี้เบรกขึ้นไปแล้ว คือได้ข้อชุดนี้ คือ supply ชุดนี้เคลียร์แล้ว ลงมาเคลียร์ข้างล่างตรงนี้แล้ว หมายความว่าถ้าไม่หลุดตรงเนี้ย เขาจะขึ้นไปแถวตรงนี้แล้วนะคะ ไปเคลียร์แถวตรงนี้แล้ว เป็นรูป W ทองเขาชอบเล่น W กับตัว M ค่ะพี่ ปึกปึกปึกอย่างเงี้ย มีแค่สองท่าที่จำนะ บางคนเขาบอก harmonic แต่น้องจำได้ไม่หมด ก็เลยจะเอาแค่นี้คร่าวๆ แล้ว ตอนนี้เราวัดรอบ Sto อันนี้มันเขาไม่แตะไงคะ เราก็ต้องย่อยไปดู สามสิบ แบบเราจะได้เห็นชัดว่าเขาเล่นแตะฟอร์มกรอบ คือ Sto ตอนนี้เราต้องวัดว่า high อยู่นี่ low อยู่นี่ low น้องเอาตัวนี้นะ มันเป็นไส้อะแต่คือเอาเอาเพื่อแบบวัดให้มันเป็น swing high low นี่เลยอย่างเงี้ย วัดบ้านๆไปเลย หาเป้าขึ้น ถ้าเขาเบรกไปได้นะคะ ถ้าเขาเบรกไปได้เนี่ย น้องมองให้รอที่ สี่สิบสอง กับ สามสิบแปด ที่ยอมตรงไหนพี่ไม่ต้องคิดมาก พี่ยอมที่ high นี้ไปก่อน เพราะว่าถ้าเขาเบรกข้อเนี้ย ตรงนี้มันเคลียร์แล้วนะ มันไปได้ไกลเลยอย่างเงี้ย แต่จริงๆอ่ะอยากให้ยอมที่แถว สี่สิบ สี่สิบ ด้วยซ้ำแบบแค่ตรงเนี้ย แค่ตรงนี้ด้วยซ้ำ เพราะว่า แต่ว่าส่วนตัวนะมองว่าตรงเนี้ยมันมันเป็นอะไรที่มันพอแก้งานได้ ก็เลยว่าขอขยับนิดนึงว่าให้ให้ตรงนี้แหละ สามสิบแปด สี่สิบสาม อะไรประมาณเนี้ย ไอ้สี่สิบสอง พูดผิดค่ะ สามสิบแปด สี่สิบสอง ก็น่าจะปลอดภัย แต่ส่วนถ้าเขาลงใช่ไหมคะ ถ้าเขาลงเลยเนี่ย เราดูแค่ตรงนี้พอว่าถ้า Sto เขาปื๊ดขึ้นมาถึงตรงนี้ แล้วเขาไม่ผ่านชุดนี้ หนึ่งแปดสองเก้า โดยประมาณ เราจะมีหัวขาลงชุดนี้เพื่อลงไปข้างล่าง เราก็วัดเลย เราก็วัดเลยค่ะว่าแถวประมาณกะเอาเนาะ นี่ตรงนี้เนาะ หนึ่งแปดหนึ่งสาม เอาไฮโลตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ วัดข้อเขาเลย วันนี้เอาเป็นแบบกะคร่าวๆเพราะข่าวด้วยค่ะ แล้วก็จีนปิดก็เลยไม่ค่อยอยากให้ไอ้นี่มากมายก็เนี่ยค่ะ ให้สองเป้าเขียว คือง่ายๆเลยนะคะพี่ ตราบใดไม่หลุดตรงเนี้ย อ่ะ ให้หลุดตรงนี้ก็ได้ ใกล้ไส้หน่อย ไม่หลุดสิบห้า แล้วก็ตีปิงปอง ไม่เบรกสามสิบ โอเค เราก็จะเล่นกันอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่เบรกสามสิบ พี่จะ sell ตรงไหน อันนี้ให้เป็นเส้นน้ำเงินแล้วกันพี่ เพราะว่าส่วนตัวไม่ค่อยเข้าตรงนี้ เพราะมันใช้หลายรอบแล้ว เส้น เส้น เส้นน้ำเงิน ให้พี่เลือกเอา จริงๆ buy เข้ามาแล้วนะ จุด buy เขาเนี่ย โอเค ให้ตรงนี้แล้วกัน ครึ่งหนึ่ง ให้ตีปิงปองค่ะพี่ วันนี้ข่าวด้วย วันนี้คือเล่นสั้นไปก่อน เพราะว่าใน time frame ใหญ่ยังไงเขาก็ต้อง rebound แต่เขาก็ต้องลงต่อใน time frame ใหญ่อะมองเป็นอย่างนี้นะคะ ปึ๊บ เอช โฟร์ นะ เขาลงอย่างเงี้ยเขาทำเป็นกรอบ เขาจะขึ้นเป็นหัวขาขึ้นตรงนี้ขึ้นมา แล้วเขาก็จะขึ้นไปแถวๆตรงเนี้ย target เขาหลุดจากตรงไหนลงมาจากตรงนั้น แล้วตรงนี้เขาโล่ง แล้วดูว่าตรงนี้เขายืนได้ไหม ถ้ายืนไม่ได้เขาก็ลงต่อ หากเขาไม่ทำ low ตรงนี้เราค่อย buy ขึ้นไปก็ไม่เสียหายใน time frame ใหญ่ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของแผนวันนี้ว่าให้เทรดด้วยความระมัดระวังนะคะ ถ้าจะ sell ต้องมี Sto เนี่ย ขึ้นมาตรงนี้ Sto อ่ะต้องต้องแตะข้างบนก่อนนะคะ เห็น checklist คือ Sto ต้องแตะก่อน และ อาร์ เอส ไอ ใน time frame เอ็ม สิบห้า อย่างน้อยต้องแตะด้วย ส่วนถ้าพี่ๆจะ buy พี่ๆจะ buy เนี่ย buy ได้ แต่พี่ต้องเห็นอย่างน้อย ใน เอ็ม ห้า อย่างน้อยช่วงข่าวอะค่ะ ไอเนี่ยของ เอ็ม ห้า มันต้องแตะนี่ก่อน อาร์ เอส ไอ เพราะไม่แตะเลยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนี่แตะเนี่ยแล้วพี่ค่อยเอาของ คือตอนนี้ต้อง